หลานสาวของเสนาธิการกับพลังแส้ที่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ในตอนที่ 1113 ของอนิเมะวันพีซมีฉากที่ทำให้ผู้ชมต้องฉงน เมื่อเห็นตึกทั้งหลังเริ่มเคลื่อนที่อย่างผิดธรรมชาติ ซึ่งเป็นฝีมือของใครไปไม่ได้นอกจากคุจากุพลเรือตรีสาวแห่งกองทัพเรือ คุจากุไม่ใช่ทหารธรรมดานะครับ แต่เป็นหลานสาวของเสนาธิการผู้ทรงอิทธิพลโอซุรุ และเธอยังเป็นสมาชิกของหน่วยลับซอสอีก พลังของเธอมาจากผลปีศาจสายพารามิเซีย ผลมุจิมุจิ ที่เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นมนุษย์ปราบพยศที่สามารถใช้แส้ควบคุมทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตทำให้พลังนี้น่าทึ่งยิ่งกว่าผลคิบิคิบิของทามะ หรือผลเพโตเพโตของบีทอีก บทบาทของคุจากุในตอนนี้คือการเข้าช่วยเหลือโคบี้ เธอใช้พลังแส้ปราบพยศเพื่อสั่งการตึกทั้งแถวให้ปิดทางหนีของศัตรูทำให้กราฟสามารถใช้ท่าใหญ่ได้อย่างแม่นยำกลางเมือง สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฝ่ายตรงข้าม แต่ที่น่าสงสัยคือ ในภารกิจการช่วยเหลือโคบี้ครั้งน